สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคนมื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้บ่ได้ลงทงลงทาดอกจ้าบ่ได้หากินหาอยากดอกนะจ้าเนาะมื้อนี้ แต่ท้องเราสิอยู่หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยให้พี่ให้น้องเนาะจ้าเนาะนี่หว่านปุ๋ยหน้าหลานชายนี่เด้อจ้าเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ เจ้าสิไปทางไหนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวนี้ยายก็ไป ใกล้บ่ได้ <laughs> ไปไกลบ่ได้เทื่อแน่ก็ให้ลูกสาวเฮ็ดเนาะจ้าเนาะเทื่อแน่ลูกสาวก็ไปก็เพาะเนาะมีอันนี้ ลูกสาวก็ไปทำมาหากินคือกันหา ต่างคนต่างทำมาหากินลูกสาวก็ไปหาขาย รถตลอกสติว่างก็พาพอไปหา เขาโคกเขาป่าเนาะจ้าเนาะไปรอบ้านนี่แหละจ้าบ่ได้ไปใกล้ดอกจ้า อืม หากินอยู่แถวบ้านนี่แหละยายเห็นหยังก็เบิ่งยายแน่เด้อแฟนคลับสุผู้สุคน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายแน่มื้อนี้ มึงบรรยากาศยามเช้าเด้อจ้าเด้อ นี่ แต่ท้องเราก็สิหว่านปุ๋ย ข้างเฮือนยายนี่แหละของ หลานชาย ยายที่สวนยายที่เพิ่นพาปลูกกินปลูกอยากนี่แหละนี่พี่ ที่เพิ่น นี่ยายก็ เลี้ยงกบเลี้ยงหยังเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงกบในสาเพิ่น พอได้กินได้อยากก็ดิ้นรนกันทุกคนถ้าบ่ดิ้นรนก็บ่ได้กินเนาะจ้าเนาะ ไปบัดนี้ถ้าเบิ่งตาทองละหว่านปุ๋ยเด้อจ้าเด้อ ตาทองเรายังไป อันนี้อยู่ไปทำธุระอยู่เจ้าสิไปซื้อของมาอันนี้เนาะจ้าตาทองเราไปทำธุระอยู่จักว่าเราสิได้มาหว่านปุ๋ยให้เพิ่น นี่ อืม
สวัสดีครับ
ตาทองเพิ่นมาแต่ ไปหาแม่กำลังมากินแล้วก็เลยสิไปหว่านปุ๋ย เนาะ เนาะจ้าเนาะนี่ปุ๋ยเขาอื่นก็หยังยายก็บ่ฮู้ดอก ตัวนี้ปุ๋ยยูเรียเนาะจ้าเนาะนี่เพิ่นกำลังแต่เร่งหว่านปุ๋ยอยู่ อืมหมู่เพิ่นมาเร่งให้ว่า
โอ้ยคนคนผสมมาแล้ว
ฮะ
ผสมมาแล้ว
โอ้อันนี้นะ ให้เบิ่งปุ๋ยหยังปุ๋ยผสมมาแล้ว
ผสมมาเลย
โอ้ นี่ปุ๋ยผสมมาเลยเดี๋ยวหว่านดีเนาะหว่านเลยขึ้น นี่หน้าหลานชายมีเจ็ดไร่หน้ายายเฮ็ดหน้าเสาเขาสี่ไร่เนาะจ้าเนาะ นี่มื้อนี้ ก็ได้ หว่านปุ๋ยหว่านหยัง ไปลุย เท้า <laughs> ว่ารอบที่หนึ่งนี่เนาะเถาเนาะ
จ้า
รอบหนึ่ง รอบสองเขาเอากาหยังละเถารอบสองเอากระต่ายขาวเนาะแม่น
ไหนแหละแต่มึงเพิ่นสิเอา
เออเลยแต่มันเพิ่นสิเอาไปเท้าลุยต่อ
แต่ละ
พี่น้อง อืม หว่านปุ๋ย นี่พี่น้อง เราบ่แบกมามันหนักเอามาเทื่อละคู่เนาะจ้ะเนาะนี่ อืมเห็นบ่พี่น้อง หญ้าก็หลายหลายๆเด้อพี่น้องเด้อตัดแล้วก็เลยหว่านปุ๋ย ไป หว่านไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ มึงบรรยากาศมื้อนี้ บรรยากาศมื้อนี้ เย็นดีเด้อพี่น้องเด้อเย็นดีลมว่อยๆเลย หว่านซอย หว่านให้หลานชาย เบิ่งตาทองแล้วปลูกข้างเฮือนเลยจ้านี่ หน้าหลานชายก็อยู่ข้างเฮือนเนาะ <laughs> ข้างเฮือนยายเลยนี่ นี่ตะไคร้ สวนพูนสิยายปลูกกินปลูกอยากสุปี ยายก็สิหาเฮ็ดปลาเลาะนี่แหละจ้า พูน ตาทองหว่าน ป๊าดพี่น้องเบิ่งผักบุ้งก็งามงามงามมามา ปื๊ดเบิ่งยายสิเก็บผักบุ้งไป ลวกแจ่วกันเนาะจ้ะเนาะนี่ให้ตาทองหว่านปุ๋ย เห็นบ่ยอดงาม เออสะอาดสะอาดดีเด้อจ้าเด้อนี่ ป๊าดเบิ่งทีละยอด นี่พี่น้องนี่ยายสิเก็บ ผักลำปลาเลาะนี่แหละนี่ ปื๊ดพี่น้องเห็นบ่ ปื๊ด นี่ งามงามงามมามามาแฟนคลับมาเอาในยายเด้อ ป๊าดเบิ่งติล่ะ โอ้ยงามแฮง หวานหวานอยู่นั่นเลยเด้อเจ้าคอยสิเก็บผักถ่า <laughs> เฮ้ย นี่พี่น้อง ปื๊ดเบิ่งทีละยอดพี่น้องเบิ่งยอด เล่ปังปังปังพี่น้องเอ้ย นี่ นี่พี่น้อง โอ้ย เบิ่ง เฮ้ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ปื๊ด ปื๊ดพี่น้อง นี่ เห็นบ่ขาง ปื๊ดปื๊ด เอ้อ พิจารณาเรือใจงามพี่น้องงาม มามามาเก็บไปผัดเด้อจ้าเด้อปื๊ดพี่น้องเบิ่งติล่ะยอดมัน ปื๊ดปื๊ด ปวดแต่ท้องระวังใกล้สิแล้วล่ะ งานหนึ่ง เอ้ยเบิ่งทีละยอดมันพี่น้อง พิจารณาเลือใจเนาะปื๊ด เอ้ยเก็บเป็นหอบๆเลยแหละพี่น้องเอ้ย นี่ มันว่าท่านขึ้นอยู่พวกวาดปุ๋ย เนาะพี่น้องนี่ มองบ่มีหญ้าขึ้นงามงาม เอ้าบัดนี้ ยายรีวิวให้เบิ่งบ่อันนี้ดอกจ้า ยายก็สิจบคลิป พูนแต่ทอง แต่ทองวานมาไกลๆก่อนก็จบคลิปเนาะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศนี่ เฮ็ดออกได้เถาเฮ็ดออก บ่ได้ไปดอกเนาะจ้าเนาะ จังใดก็ยายเฮ็ดหยังก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อแฟนคลับสุผู้สุคน แฟนคลับ ยาย นั่น มามาบัดนี้ ยายก็สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ หว่านปุ๋ยแล้วยายก็สิจบคลิปยายก็สิไปพาตาทองไปกินข้าวกินน้ำยายก็สิจบคลิปก่อนเนาะจ้าเนาะ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าเด้อ ขอให้แพนครับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปให้สุขภาพแข็งแรงมาก่อนเนาะจ้าเนาะ อืมสวัสดีจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้าบายบายจุ๊บจุ๊บ อืมอ้าว <laughs> เอานะสาวไป มาเลย ปื๊ดยายจบคลิปแล้วยายจะให้เบิ่งบักฮุงเนาะเฒ่า ปื๊ดเบิ่งทีละดอกไปเบิ่งต้นน่ะนำเด้อจ้าเด้อ โอ้ยเออ ยายจะเบิ่งบรรยากาศมาเอาในยายเด้อ บักฮุง เห็นบ่ นี่ ปาดหน่วย พี่น้องกำลังจะหน่วย ถือผลหน่วยงามอีหลี นี่ กำลังจะหน่วยงามๆนี่ยายจะให้เบิ่งกบเนาะจ้าเนาะแฟนครับเห็นบ่นี่ กบตะทองเหลียงเบ้ยมีหัวโตขาวโตบ่ขาวเนาะเฒ่า ปืดปืด นี่ยายก็สิ สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้าปืด เออยายจะมารีวิว บักนาว ขาเงินยายบาทหรืออยากขาเงินพี่สาวป๊าดพี่น้อง โอ้ย ดกอีหลีพี่น้อง มามาเอาในยายเด้อกับตาหรือเปิดเบิ่งมาหล่น พี่น้องปืดพูน โอ้งามงาม หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่กำลังแต่ อันนี้เลยพี่น้อง ปืด เห็นบ่ เออหน่วยดกแห้ง บักนาวเป็น มันบักนาวพ่วง หาเงินได้ก็เป็นจังซี่แหละหน่วยดกนำ นี่ เห็นบ่หลานชายกินนม ยาย ยายรีวิว บักนาวแล้วยายก็สิมาเลี้ยงหลานที่นี่วันนี้ <laughs> มาเอาหลานนี่สวัสดีครับเร็วกำลังกินนม สวัสดีครับนานเต็มปากเลย ขี้ลายใหญ่ <laughs> ยิ้มแล้วก็เล่นเนาะจ้าเนาะเห็นบ่พี่น้องโอ้โอ้ย โอ้ยพวนโอ้ย เออ <laughs> อาจารย์เอ อืมอาจารย์เอนี่พี่น้อง ลูกโป่งก็ซื้อมาให้ หอยให้แนม นี่ <laughs> คลิปมั่วของยายมือนี้ <laughs> คลิปมั่ว คลิป คลิปจะทองวัดปุ๋ยก็มาเลี้ยงหลานเนาะเออเออ เออ